ไปทำไม มีแต่กล้องแฝง กล้องแฝง ง่วงง่วง แม่บางหมู เออ แหม นางเอกละครเย็น
โอเค ไปรับเจมาลูก
ต้องใจร้าย หนูยืนขาลอยแล้ว แต่จะร้องไห้ ก็หักไง ตัวเล็กไง
ตัวเล็กไง
โอ้ยออก
TND นุกธนดล
ธนดล
ถึงแม้จะเป็นเดือนเกิดของปายปาย
ใช่
มีของขวัญให้ปายแล้ว
จริงเหรอ
พวกเราก็มีของขวัญให้นุกเช่นกัน
ใช่เลย
เพราะนุกคือคนสำคัญ เพราะนุกคือคนสำคัญที่เดินเคียงข้างปายไปตลอดระยะเวลา7 ปี
ดี
จับมือเคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไป
นะ
ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ให้รัก
นะ
สลับล่าง
บ้านหลังนี้คือบ้านที่นุกปาย บ้านหลังเล็กๆที่พร้อม support นุกปาย มีนุกปายที่ไหนตรงนั้นจะมีพวกเราเสมอ
นะ
ขอให้ทุกๆก้าวของนุกปาย ประสบความสำเร็จ
นะ
ขอให้ทุกสิ่งที่ได้ทำสมดังใจหวังรัก
นะ
รัก
ฮึ
นะ
ครับ ขอบคุณครอบครัวนุกปาย หลังนุกหนึ่งเก้าจะมีพวกเรา support เสมอ ทีม support น้ำเหนือพงแพร่เอ็นพี
นะ
โอ้
บอกเลยใช่ไหมผมเก่งไง ผมมางานตลอดผมมางานของน้องไปผมมองตลอดเลยครับ
ไม่จริง
ไม่มีครับมันบังคับผมพิมพ์ครับ อ้าว
เหมือนใบเราเรียนจบ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาส่งพวกเราขึ้นรถตู้
ครับ ขอบคุณแม่ที่นำทีมทุกคนมาส่งพวกเราที่รถ่ตู้นะครับเราดีใจมากๆแขนดีใจเลย
ใช ใช่ขอบคุณที่ support และขอบคุณ
เอ้ย